ล่าสุดคุณพีเคออกงานนะคะ ก็เลยมีบทสัมภาษณ์มาแบบสรุปมาให้ฟังนะคะ ก็จึงอยู่นะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ คุณพีเคบอกว่า เรารู้นะ เราพลาด แต่ความสามารถบนเวที และหน้าจอทีวีเรายังเก่งเหมือนเดิม เรารอวันที่จะกลับมา แอบน้อยใจที่แยกไม่ออกก็หมายถึงว่าคนน่ะแยกไม่ออกระหว่างชีวิตส่วนตัวกับความสามารถ แต่เข้าใจสังคมไทยเลยยอมรับในสิ่งที่ทำเราพลาดเอง งานอีเวนต์หลุดทั้งหมด เราเข้าใจว่าพลาดและขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าใครยังเห็นความสามารถอยู่เรียกใช้ได้นะ แต่ไม่ได้ของานนะ ใครอยากให้โอกาสก็ติดต่อมา แต่ให้วิ่งไปของานทำไม่เป็น วันนี้มีเรียนมาด้วยเหมือนเขาเป็นห่วง เลยมาเป็นกำลังใจ เราเลยโชว์ให้ดูพิธีกรที่ดีที่สุดทำงานกันอย่างนี้ โอเค ต่อ ส่วนเรื่องส่วนตัวขอไม่พูดนะ เรื่องดราม่าขอใช้คำว่าไกล่เกลี่ยละกัน เอาให้มันจบแล้วก็เดินต่อ นี่คือสิ่งที่คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว เรื่องเคลียร์แล้วแต่อนาคตเลย เรื่องฟ้องอันนี้ไม่รู้ ตามนี้นะคะ ก็เหมือนจะเปรยๆว่าก็คืออยากจะกลับเข้าวงการ อยากจะแบบมีงานอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆได้นะคะ อันนี้ย่อแล้วสรุปมาให้ฟัง คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ